หนูเขียนประมาณ
อืมลองซิช้างทำไงช้างเขียนไง ขมวดหัวไงคะ
อย่างนี้ อย่างนี้
ไม่ต้องอ้วนมากนะคะไม่ต้องอ้วนมากค่ะ
อย่างนี้
โอ้โหช้างอ้วนจริงๆเลย
ไม่อ้วนหรอก
โอ้โห โอเค กูจอบค่ะกูจอบเก่งไหมคะ
เก่ง
อ่ะอีกหนึ่งทีสิพีทอีกหนึ่งทีสิ
ค่ะ
อ่ะไหนพ่อพานทำไงพ่อพานสวยๆ ขมวดหัวยังไงโอเค ลากลง อืมเขียนพ่อพานสวยเลยมึงเหมือนพ่อแม่เลย เอ้อ่า ไม่ต้องอ้วนมากค่ะ พอแล้ว กูจอบ
เย้